เรามาดูระบบในนี้กันบ้างดีกว่าว่าจะมีระบบอะไรในนี้ก็จะเป็นศูนย์รวมของเหล่าเทรนเนอร์ทั้งหลาย จะมารวมตัวกันอยู่ในนี้เราสามารถท้าไฝว้กับใครก็ได้ แต่ว่าตอนนี้เราจะไม่เปรี้ยว อันนี้ผมต้องขออนุญาตแอดมินตอแหลนะ เอาตัวละครของเขามารีวิวต่อนะ เพราะว่า หลังจากนี้มันอาจจะต้องใช้ค่า force เรามาทำความรู้จักค่า force ดีกว่า ค่า force นี่จะอยู่ตรงนี้ โดยค่า force เนี่ยจะเพิ่มขึ้นก็ต่อเมื่อ monster ของเรามีระดับ มีเลเวลเพิ่มขึ้น monster ที่เราสะสมไว้นะ ไปดู monster ที่เราสะสมไว้คืออะไร ทั้งหมดนี้ก็คือ monster ที่เรามีสะสมไว้ทุกครั้งที่ monster level ขึ้น หรือ status ของ monster เก่งขึ้น ค่า force ของเราเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันนะ อันนี้เราก็มาทำความเข้าใจกับค่า force นิดนึง จะได้ไร้คำถามมาต่อไปเรามาทำความรู้จักกับ ผู้ฝึก สงครามเทรนเนอร์ อันนี้จะเป็นสงครามเทรนเนอร์ เราจะสามารถเลือกฮอต่างๆได้ ฮอต่างๆนี้ก็จะบ่งบอกถึงว่าฮอนี้จะเป็น monster ธาตุอะไรธาตุอะไรธาตุอะไร ตรงนี้เดี๋ยว ผมขอเข้าไปดูในส่วนของ ธาตุไม้แล้วกัน เราก็จะเจอ NPC ทั้งหมด10 ชั้นเป็นการลงดันธาตุ10 ชั้นนั่นเองนะเหมือนกับเป็นการลงดัน เราก็จะพบกับ monster ของ NPC หลาย ๆ แบบ นี่ กระโดดหนึ่งทีโอ้โห ต้องบอกว่านอกจากเลเวลจะเยอะกว่าแล้ว ยังชนะทางของธาตุไม้อีกด้วยนะธาตุไฟชนะธาตุไม้นะ ใครอยากรู้ก็ ติดตามที่กลุ่มของ Monster Hero ได้เลยนะ เข้าที่ Facebook ของเราแล้วก็ เข้าไปที่ ช่องค้นหาแล้วพิมพ์คำว่า Monster Hero Hero นี่มี ES อยู่ด้วยนะ แล้วก็เข้ากลุ่มมาในนั้นผมก็จะปัก ตารางธาตุเอาไว้ว่าธาตุไหนชนะธาตุไหนอะไรชนะธาตุอะไรนะ ติดตามกันไปได้ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เดี๋ยวยังไงแล้วผมก็จะขอตัดไปที่NPC ตัวที่ 9 ตัวที่ 10 กันเลยดีกว่า จะได้ไม่ต้องมานั่งดูทุกชั้นนะ ดูว่า เมื่อครบแล้วเราจะได้ EP เท่าไหร่ แล้วจะได้อะไรเป็นของตอบแทนนะ อ่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงด่านที่ 8 กันแล้ว ก่อนที่จะไปด่านที่ 9 ด่านที่ 10 นะ เรามาดูว่า ระหว่างทางเนี้ยเราก็จะเจอ monster ที่เก่งขึ้นเรื่อยๆนะ ถ้ายังไงแล้วเราก็มาดูวิธีการเปลี่ยน monster ก่อน monster เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้เลยระหว่างการรอการกดท้าตรงนี้นะ มันก็จะมี2ส่วนด้วยกันนั่นคือสต็อก สามารถดึง monster ที่ชนะทางหรือ monster ที่เราต้องการจะใช้ออกมาอยู่ในเซต monster ของเราได้ เซต monster ของเราเนี่ยก็คือกระเป๋า monster นั่นแหละ อยู่ที่ว่าเราจะเลือก monster ตัวไหนเอามาสู้ก่อน ถ้าเป็นไปได้แนะนำช่วงหลังๆเนี่ยอย่าให้เป็น monster ที่เลเวลเยอะ นะ เพราะว่าฉะนั้นแล้วมันจะเจ็บไม่ใช่น้อย เดี๋ยวก่อนเลือกก่อน 1 2 3 เลเวล100นี่ เวลากดท้าต่อ 8ถ้า monster ของเราเลเวลเยอะเนี่ยไม่ต้องห่วงว่าจะชนะช้าจะเล่นช้านี่ไม่ต้องห่วงเท่าไหร่ นะนี่ เท่เหลือเกินไนท์แมร์ ธรรมดา ช่วงหลังอาจจะต้องสู้2ตัวขึ้นไปนะ ก็ลองดู ด่านที่9แล้วด่านที่9แล้วด่านที่9แล้ว ด่านที่9เราก็จะพบ2ตัว นี่ปิดตามองเห็นได้ไงเนี่ย บ้าแล้วเนี่ย monster มันจะน่ารักไปไหน เนี่ยแค่จ้องตาก็รู้ใจไงโธ่ นี่อันนี้เป็นมังกร บาร์บีคิวบาร์บีคอนนะเป็นบาร์บีคอนนะมัดคอตของ อะไรนะไอหมูกระทะอะไรสักอย่างที่อยู่ในห้างอ่ะไม่ค่อยกินหรอกปกติกินแต่ชาบูชิกับโออิชิบ้านรวยบ้านรวย มาถึงด่านสุดท้ายแล้วระหว่างที่เราสู้ต่อไปเนี่ย เราก็จะสะสม EXP ตรงนี้ไปเรื่อยๆนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการหา EXP ในการมาเพิ่ม monster ของเรามาเพิ่มเลเวล monster ของเราต้องพูดช้าๆพูดเร็วๆนี่แม่งลิ้นพันกัน ด่านสุดท้ายละ จัดไป นี่ก็แบ๊วเหลือเกิน แหม monster น่ารักเหลือเกินนะ ไม่เอาละเบื่อตัวนี้ละเอาตัวใหม่มาตีดีกว่า ตัวนี้ ระหว่างการเล่นเนี่ยเราจะสามารถปรับเปลี่ยน monster ออกมาใช้ได้อยู่ตลอดเวลานะแต่ว่าเราก็จะต้องเสีย turn นั้นไปฟรีๆโดนตบไปฟรีๆ ไม่ได้แดกกูหรอก เพิ่ม ATK เพิ่มพลังโจมตีกับพลังโจมตีเวท แต่ก็ไม่รอดเหมือนกัน ไงล่ะโหดพี่โหดนะน้อง อย่าเปรี้ยวกับพี่ ไม่เข้าหรอ หายตัวแวบแวบแวบ นี่ล่ะ ก็นะง่ายๆ แล้วเราก็จะได้ตราตรงนี้ตราตรงนี้เอาไว้ทำอะไรเดี๋ยวรอก่อน เราสามารถกด unlock แล้วก็เลือก monster ที่เราต้องการจะเพิ่ม EXP ตอนนี้ แอดมินตอแหลเขาต้องการจะเพิ่มตัวนี้ให้เต็มนะดูจากทรงของเลเวลก็รู้ละ ตรงนี้ก็จะมีดันหลายดันให้เราเลือกลงกันนะ ก็ลองดูก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการหาส่วนตราเมื่อกี้ได้มาจากไหนได้มาจากตรงนี้ ให้เราเข้าไปที่บ้านเดี๋ยวต่อไปเราจะมาเรียนรู้ฟังก์ชันบ้านกัน อุ๊ยซึนะ คืออะไรไม่รู้ไม่บอก นี่อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Sweet Home หรือบ้านของเรานั่นเองตรงนี้มันจะมีในส่วนของการตกแต่งห้อง เฟอร์นิเจอร์ซึ่งเหรียญที่เราได้มาเมื่อตะกี้ก็จะอยู่ในนี้กดตกแต่งมันนะ นี่สำหรับติดฝาผนัง เราก็ประดับไปซะ ได้มันแล้วกูได้มันแล้วนี่ ธาตุไม้ กดปิดก็ถือว่า set up จบ ตรงนี้ก็อยู่ที่ว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาเรียนรู้ในส่วนของ Sweet Home กันดีกว่าว่าไอ้เฟอร์นิเจอร์พวกนี้เราหามาจากไหนกันบ้าง อันนี้ไม่รู้ว่าแอดมินตอนแหลเขาจะเรียบร้อยไปไหน ก็เขาก็ผู้หญิงกันนะ ปล่อยไป สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับไปละ